สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะสอนวิธีการปริ้นใบปะหน้าหรือว่าปริ้นใบ Invoice สำหรับทำใบสวยราคาให้ลูกค้านะครับขั้นตอนง่ายมากเลยครับให้เราเข้ามาที่ Order นะครับเมนูที่ชื่อ Order ตรงนี้นะครับจากนั้นให้ติ๊กถูก Order ที่เราต้องการจะปริ้นยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับสมมติถ้าเราอยากจะพิมพ์ใบปะหน้าเราก็แค่พิมพ์ packing slip มันก็จะขึ้นตรงนี้มาแล้วคุณก็สามารถกดพิมพ์ได้เลยก็เหมือนระบบ ซื้อขายออนไลน์ทั่วไปนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเราอยากจะปริ้นใบ Invoice แล้วแค่ติ๊กเหมือนเดิมครับแล้วก็กดใบ Invoice ตรงนี้ ก็จะมีใบราคาขึ้นมาอย่างนี้นะเราก็สามารถจะทำเป็นเหมือนใบสวยราคาหรือว่าใบ Invoice ให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันก็สามารถพิมพ์ในตรงนี้เช่นเดียวกันครับ หน้าตาของตัวใบ Invoice นี้ก็จะถูก set up มาโดยระบบแล้วเพราะนั้นเราไม่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมเพราะว่าระบบจะดึงข้อมูลจากรายการสั่งซื้อของลูกค้าโดยอัตโนมัติรวมถึงใบปะหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ